อภิวัฒน์ฉัตราประชาชาติ อภิวาทมิ่งมกุฎพิสุทธิ์แสน อภิวันทนานำธรรมนูญแทน อภิรักษ์หลักแกนแก่แผ่นดิน
ย่ำรุ่งวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า วันแห่งการอภิวัตสยาม คณะราษฎรได้กระทำการยึดอำนาจล้มล้างการปกครองสมบูรณาญาสิทธิราชย์มาเป็นระบอบประชาธิปไตย ณ เวลานั้นทหารเกือบ สองพัน นายได้มารวมตัวกันที่ด้านหน้าพระที่นั่งอนันตสมาคม โดยเข้าใจว่าเป็นการซ้อมรบ ขณะที่บริเวณลานพระบรมรูปทรงม้านายพันเอกพระยาพหลพลพยุหเสนาหัวหน้าคณะราษฎรได้อ่านประกาศคณะราษฎรบ่งบอกว่าการยึดอำนาจการปกครองได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว ท่ามกลางความวุ่นวายใจกลางพระนครณเวลานั้น พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวได้เสด็จพระราชดำเนินแปรพระราชฐานณวังไกลกังวล และทรงทราบเหตุการณ์เปลี่ยนแปลงการปกครองในช่วงเช้าวันเดียวกัน ในวันนั้นคณะราษฎรได้ส่งโทรเลขไปกราบบังคมทูลให้ทรงทราบเรื่องที่ได้ยึดอำนาจ และขอพระราชทานรัฐธรรมนูญโดยเชิญให้พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินกลับมาดำรงตำแหน่งพระมหากษัตริย์ภายใต้รัฐธรรมนูญ โดยนาวาตรีหลวงสุพัชลาไสยได้นำเรือรบหลวงสุโขทัยมารับเสด็จกลับพระนคร ด้วยพระราชประสงค์ที่ไม่ต้องการให้เกิดการต่อสู้กันจนเสียเลือดเนื้อเกิดการจลาจลสร้างความเสียหายแก่บ้านเมืองอีกทั้งเพื่อให้นานาประเทศยอมรับรองการจัดตั้งรัฐบาลใหม่ตามรัฐธรรมนูญ พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวจึงทรงยอมรับที่จะเป็นพระมหากษัตริย์ภายใต้รัฐธรรมนูญ แม้ว่าปัญหาความยุ่งยากทางการเมืองการปกครองของประเทศจะทำให้พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวไม่ทรงสบายพระราชหฤทัยแต่พระองค์ก็ทรงเห็นแก่ความสงบของบ้านเมืองมากกว่าสิ่งอื่นใด